สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป สอง ทุกๆคน วันนี้นะคะเป็นวันพุธที่ เจ็ด ค่ะ เดือนกรกฎาคมค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ และวันนี้เราได้เรียนเรื่องใหม่ด้วยนะคะ เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันโดยใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันทบทวนการเปรียบเทียบจำนวน สอง จำนวนไม่เกิน หนึ่งร้อย กันก่อนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าไม่เกิน หนึ่งร้อย เนี่ยมีกี่หลัก ใช่แล้วค่ะ มีตั้งแต่ หนึ่ง หลักจนถึง สาม หลักนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเด็กๆช่วยครูโบอ่านโจทย์นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำค่ะ ขุนเก็บไข่ไก่ได้ สิบห้า ฟอง เก็บไข่เป็ดได้ เก้า ฟอง ขุนเก็บไข่ไก่หรือไข่เป็ดได้มากกว่ากันคะ อ่ะเด็กๆดูเจ้าไข่ไก่ค่ะที่ครูโบวงไว้ให้ มีทั้งหมด สิบห้า ฟอง และเจ้าไข่เป็ดค่ะที่ครูโบวงไว้มีทั้งหมด เก้า ฟองนั่นเองค่ะ เด็กๆมองออกหรือยังคะว่าไข่เป็ดหรือไข่ไก่มีจำนวนมากกว่ากัน ถ้าเด็กๆยังดูไม่ออกค่ะ เรามาทำเจ้าไข่เป็ดกับไข่ไก่ให้เป็นมัดไม้ที่เราเคยเรียนกันนะคะ สิบห้า ค่ะ สิบห้า ก็จะมีมัดไม้ หนึ่ง มัดที่มีทั้งหมด สิบ อันอยู่นะคะ เป็น หนึ่ง มัด และมีเจ้าข้างนอกค่ะ ไม้ข้างนอก ห้า อันนะคะ รวมเป็น สิบห้า และจำนวน เก้า ก็จะมีมัด ก็จะไม่มีมัดไม้ที่เป็นมัดมัดนะคะ จะมีเป็น ไม้ที่แยกออกมาเป็นเดี่ยวๆเลย ก็จะมีทั้งหมด เก้า อันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เห็นภาพชัดเจนขึ้นหรือยังคะ ตอบครูโบได้หรือยังว่าจำนวนใดมีค่ามากกว่ากัน ใช่แล้วค่ะ ก็จะต้องเป็น สิบห้า ใช่ไหมคะ ที่มีจำนวนมากกว่า เพราะว่าอะไรคะเด็กๆ อ่ะ ถ้าตามในนี้เด็กๆอาจจะงงค่ะ เป็นภาษาทางคณิตศาสตร์เนอะ เขาบอกว่าอาจจะได้ ซึ่งอาจจะได้ว่า เก้า ยังไม่ถึงหนึ่ง เออ ยังไม่ถึง สิบ แต่ สิบห้า มากกว่า สิบ ดังนั้น สิบห้า จึงมากกว่า เก้า งงไหมคะ งงใช่ไหม แต่ถ้าครูโบค่ะ ครูโบจะอธิบายให้เด็กฟังใหม่เนอะ ง่ายมากเลยทีนี้ เหตุผลที่ครูโบมองว่า สิบห้า ค่ะ มากกว่า เก้า เพราะว่า สิบห้า มีจำนวนหลัก สอง หลัก และ เก้า มีจำนวน หนึ่ง หลักค่ะ สอง กับ หนึ่ง อะไรจะมากจะน้อยกว่ากันคะ ก็จะต้องเป็น สอง หลักใช่ไหมคะ ที่มากกว่า หนึ่ง เพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่า สิบห้า ค่ะ มากกว่า เก้า ง่ายไหมคะ ง่ายเลยใช่ไหม ไม่ต้องยุ่งยากกับเออคำพูดที่เป็นภาษาทางคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยวครูโบจะอธิบายที่เป็นภาษาบ้านๆให้เด็กๆเข้าใจนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันเปรียบเทียบด้วยเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าค่ะว่าจะเขียนได้ว่าอย่างไร แต่ก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบค่ะเด็กๆจะต้องเข้าใจก่อนว่าเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าเขาจะหันไปทางไหนนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเด็กๆบางคนที่ยังไม่เข้าใจนะคะอ่ะครูโบจะอธิบายง่ายๆให้ฟังค่ะ เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า เด็กๆไม่ต้องสนใจเลยนะคะ ให้เด็กๆสนใจที่ว่าเจ้าเครื่องหมายเนี้ยมันอ้าปากกว้างค่ะ เขาจะอ้าปากกว้างๆไปทางเลขที่มีจำนวนค่ามากกว่าเสมอนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันให้เด็กยังไม่เห็นภาพ จำนวนครั้งที่แล้วค่ะมี สิบห้า กับ เก้า โจทย์เขาบอกว่า สิบห้า มากกว่า เก้า ค่ะ เด็กๆเขียน สิบห้า ไว้เลย และเว้นช่องตรงกลางเอาไว้ใส่เครื่องหมายนะคะ แล้วก็เขียน เก้า โจทย์บอกว่าให้เราเขียน สิบห้า มากกว่า เก้า เพราะฉะนั้นค่ะเด็กๆเขียนเลยค่ะ แต่ให้เอ่อเครื่องหมายที่หันหันเครื่องหมายที่อ้าปากกว้างๆค่ะ ไปทางจำนวนเลขที่มีค่ามากกว่า นั่นก็คือ สิบห้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอ้าปากกว้างไป เอาจำนวนที่มากกว่านั่นเองค่ะ แต่เวลาเราอ่านค่าเราจะอ่านจากซ้ายไปขวานะคะ นั่นก็คือ สิบห้า มากกว่า เก้า นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งจำนวนค่ะ เก้า น้อยกว่า ห้า เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆเขียนเลขไว้ก่อนเลย และเว้นช่องตรงกลางเอาไว้ใส่เครื่องหมายค่ะ บอกแล้วว่าเครื่องหมายจะหันอ้าปากกว้างๆไปทางเลขที่มากกว่าเสมอ เพราะฉะนั้นก็จะต้องหันอ้าปากกว้างๆไปทาง สิบห้า แต่ครั้งนี้เราจะอ่านยังไงคะ เราจะไม่อ่านเหมือนเดิมแล้วนะ เราจะไม่เอา สิบห้า ตั้งแล้วนะคะ เราจะเอา เก้า ตั้ง เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องอ่านเป็น เก้า น้อยกว่า สิบห้า นั่นเองค่ะ เราจะอ่านจากทางด้านเออซ้ายไปทางด้านขวาเสมอนะคะ และเออเครื่องหมายจะอ้าปากกว้างไปทางเลขที่มีค่ามากกว่าเสมอค่ะอ่ะ เด็กๆลองดูข้อต่อไปนะคะ มีจำนวน หนึ่งร้อย กับ สามสิบแปด ค่ะ เด็กๆตอบได้ไหมคะว่าจำนวนใดมากกว่ากัน ใช่แล้วค่ะ ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ เพราะว่าทำไม หนึ่งร้อย เนี่ยมีถึงทั้งหมด สาม หลัก และ สามสิบแปด มีทั้งหมด สอง หลัก สาม กับ สอง เราก็ต้องเลือก สาม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ว หนึ่งร้อย มีค่ามากกว่า สามสิบแปด นั่นเองค่ะ หรือถ้าให้เหตุผลอีกแบบหนึ่งก็คือเวลาที่เรานับ เอ่อ นับเลขทีละหนึ่งทีละหนึ่งอะค่ะ สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม จนกว่าเราจะถึง หนึ่งร้อย เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรานับเนี่ย สามสิบแปด มันยังไม่ถึง หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อย ก็จะต้องมากกว่า สามสิบแปด อยู่แล้ว หรือถ้าเปรียบเทียบให้เด็กเห็นภาพมากขึ้นนะคะ สมมติว่า คุณแม่ให้เด็กๆเลือกระหว่างเงินหนึ่งร้อยบาทกับเงินสามสิบแปดบาทเด็กๆจะเลือกอะไรคะก็จะต้องเป็นเลือกเงินหนึ่งร้อยบาทอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยมีค่ามากกว่าสามสิบแปดนั่นเอง อ่ะแล้วถ้าเราจะเขียนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเพื่อเป็นการเปรียบเทียบล่ะคะ หนึ่งร้อยมากกว่าสามสิบแปดเราจะอ้าปากกว้างไปทางหนึ่งร้อยหรือว่าสามสิบแปดคะ ใช่แล้วค่ะเราก็ต้องหันอ้าปากกว้างไปทางหนึ่งร้อยใช่ไหมคะเพราะครูโบบอกแล้วว่าเครื่องหมายเนี่ยเขาจะหันอ้าปากกว้างไปทางเลขที่มีค่ามากกว่าเสมอ และเวลาอ่านอ่านจากทางซ้ายไปขวาค่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยมากกว่าสามสิบแปดนั่นเองค่ะและอีกหนึ่งข้อค่ะสามสิบแปดน้อยกว่าหนึ่งร้อย อ้าปากไปทางไหนคะ อ้าปากไปทาง หนึ่งร้อยนั่นเองค่ะแต่เวลาอ่านค่าค่ะเราอย่าหลงอ่านมากกว่านะเราต้องอ่านเป็นน้อยกว่าสามสิบแปดน้อยกว่าหนึ่งร้อยค่ะ อ่ะเด็กๆยังจำตารางหลักเลขที่เราเรียนกันได้ไหมคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ตารางหลักเลขในการเปรียบเทียบค่าของเลขกันด้วยว่าอันไหนมากกว่าหรือน้อยกว่าเด็กๆจะได้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นนะคะแต่เดี๋ยวเรามาช่วยกันทบทวนกันก่อนค่ะหนึ่งร้อยกับสามสิบแปดเป็นจำนวนหลักที่มีเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันเนาะหนึ่งร้อยมีจำนวนสามหลักสามสิบแปดมีจำนวนสองหลักเพราะฉะนั้นแล้วจำนวนที่มีหลักมากกว่าก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยและหลักที่มีน้อยกว่าก็ต้องเป็นสามสิบแปดนั่นเองค่ะอ่ะแล้วถ้าเรานำหนึ่งร้อยกับสามสิบแปดมาใส่ในตารางหลักเลขของเราเลขหนึ่งก็จะอยู่ในหลักร้อยและเลขศูนย์ก็จะอยู่ในหลักสิบและเลขศูนย์อีกหนึ่งตัวก็จะอยู่ในหลักหน่วยส่วนสามสิบแปดค่ะเลขสามก็จะอยู่ในหลักสิบและเลขแปดจะอยู่ในหลักหน่วยเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยกับสามสิบแปดจำนวนใดมากกว่ากัน ก็ต้องเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมคะเพราะอะไรเหตุผลที่ครูโบบอกไปแล้วเพราะว่าหนึ่งร้อยมีสามหลักเนาะสามสิบแปดมีแค่สองหลักเท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งร้อยจึงมากกว่าสามสิบแปด อ่ะ เวลาเราเขียนเปรียบเทียบ ครูโบจะสรุปให้เลยละกันสั้นๆก็คือให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายอ้าปากกว้างๆไปทางเลขที่มีจำนวนมากกว่านะคะแล้วก็ให้อ่านจากทางซ้ายไปทางขวาเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเพิ่มระดับความยากกันดีกว่าค่ะอันนี้ค่ะเป็นมีกี่แผ่นเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยช่วยกันนับค่ะในหนึ่งแถวจะมีทั้งหมดสิบแผ่นนะคะก็จะเป็นสิบยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ และห้านั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นจำนวนแรกคือเก้าสิบห้าอ่ะจำนวนที่สองค่ะก็จะเป็นโอ้ในหนึ่งแผ่นใหญ่ๆอันนี้ค่ะเขาแทนหนึ่งร้อยและอันนี้ก็จะเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กับอีกแปดรวมเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนั่นเองค่ะ ซึ่งจำนวนใดมีค่ามากกว่ากันคะระหว่าง เก้าสิบห้า กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ถูกต้องค่ะเด็กๆ เหตุผลเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า อ่ะถ้าดูตามนี้เขาบอก เก้าสิบห้า ยังไม่ถึง หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มากกว่า หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จึงมากกว่า เก้าสิบห้า โอ้ย ปวดหัวไปหมด เอาเด็กๆค่ะนำเลข หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด และ เก้าสิบห้า ค่ะ มาลงใส่ในตารางหลักเลขของเราเพื่อเป็นการเปรียบเทียบนะคะ เด็กๆจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ นั่นก็คือเลขหนึ่งค่ะ จะอยู่ในหลักร้อย เลขเจ็ดค่ะ อยู่ในหลักสิบ และเลขแปดนะคะ จะอยู่ในหลักหน่วยค่ะ และนำ เก้าสิบห้า นะคะ มาใส่ในตารางหลักเลขของเราเก้าก็จะอยู่ในหลักสิบค่ะ และเลขห้าก็จะอยู่ในหลักหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นชัดหรือยังอ่ะมาช่วยกันตอบค่ะ เก้าสิบห้า กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ เป็นจำนวนหลักที่มีเท่ากันหรือไม่เท่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ มีไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่า เก้าสิบห้า เนี่ยมีแค่สองหลัก และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มีสามหลักนั่นเองค่ะ จำนวนใดมีหลักมากกว่ากัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆคะ และจำนวนใดมีหลักน้อยกว่ากันคะ ก็เป็น เก้าสิบห้า นั่นเองค่ะ อ่ะ ข้อสังเกตง่ายๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ เป็นจำนวนที่มี สาม หลักและมีเลขหนึ่งอยู่ในหลักร้อย มีค่าเป็น หนึ่งร้อย แต่ เก้าสิบห้า ค่ะ เป็นจำนวนที่มีแค่สองหลักเนาะ ไม่มีเลขโดดในหลักร้อยเลย หรือในหลักร้อยเนี่ยมีค่าเป็นศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จึงมากกว่า เก้าสิบห้า เวลาเราเขียนเอ่อเครื่องหมายค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตั้งค่ะ แล้วเว้นตรงกลางไว้ เขียน เก้าสิบห้า ไว้รอเลย หันเครื่องหมายไปทางไหนคะ ไปทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นั่นเองค่ะ หันเครื่องหมายที่อ้าปากกว้างๆไปทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เพราะว่ามีค่ามากกว่า อ่านจากซ้ายไปขวาค่ะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด มากกว่า เก้าสิบห้า หรือในทางกลับกันค่ะ ถ้าเราจะเขียน เก้าสิบห้า น้อยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เด็กๆก็เขียนเลข เก้าสิบห้า ตั้งไว้ค่ะ แล้วเว้นตรงกลางไว้ แล้วก็เขียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ ครูโบบอกแล้วว่าให้เอาเครื่องหมายหันเครื่องหมายที่อ้าปากกว้างๆไปทางเลขที่มีค่ามากกว่า นั่นก็คือหันไปทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นั่นเองค่ะ แต่เราจะ เอ่ออ่านยังไงคะ อ่าน เก้าสิบห้า มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เด็กๆอย่าลืม อย่าลืมตัวค่ะ อย่าลืมไปเลยนะคะ อย่าโดนหลอกง่ายๆ เพราะว่าตอนนี้เรา เลขที่น้อยกว่ามันตั้งอยู่ข้างหน้า เราก็จะต้องอ่านจากซ้ายไปขวา และก็จะต้องเป็น เก้าสิบห้า น้อยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นั่นเองค่ะ สรุปได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือจำนวนสามหลักค่ะ จะมีค่ามากกว่าจำนวนสองหลักเสมอนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งข้อค่ะ อัพเลเวลความยากขึ้นมาอีกนะคะ ในแผ่นๆนี้ค่ะ ในตารางนี้อันนี้ มีทั้งหมดเท่าไหร่ มีจำนวนเท่าไหร่ นับแบบเร็วๆเลยค่ะ มีทั้งหมด แป ดร้อยหกสิบสี่ แผ่นนั่นเองค่ะ ส่วนอีกหนึ่งรูปค่ะ มีทั้งหมด หนึ่งพัน แผ่นนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆคะ ตอบได้ไหมคะว่าระหว่าง แปดร้อยหกสิบสี่ กับ หนึ่งพัน เนี่ยจำนวนใดมากกว่ากัน ใช่แล้วค่ะ ก็ต้องเป็น หนึ่งพัน เนอะที่มีค่ามากกว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนำตัวเลขนะคะ ทั้งหมดมาใส่ในตารางหลักเลขของเราดูนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่เข้าใจเนาะ อ่ะ แปดร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นำเลข แปด ค่ะ มาใส่ลงในหลักร้อย นำเลข หก มาใส่ในหลักสิบค่ะ และนำเลข สี่ มาใส่ในหลักหน่วย ส่วนจำนวน หนึ่งพัน นำเลข หนึ่ง ค่ะ มาใส่ในหลักพัน เลข ศูนย์ ในหลักร้อย เลข ศูนย์ ในหลักสิบ และเลข ศูนย์ ในหลักหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้น แปดร้อยหกสิบสี่ กับ หนึ่งพัน เป็นจำนวนที่มีหลักเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันเนาะ เพราะ แปดร้อยหกสิบสี่ มีแค่สาม สามหลัก และ หนึ่งพัน เนี่ยมีถึง สี่ หลักเลย อ่ะ จำนวนใดมีหลักมากกว่าคะ จำนวน หนึ่งพัน นั่นเอง และจำนวนใดมีหลักน้อยกว่า ก็ต้องเป็น แปดร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหมคะ อ่ะ และระหว่าง แปดร้อยหกสิบสี่ กับ หนึ่งพัน จำนวนใดน้อยกว่ากัน ครั้งนี้ครูโบไม่ถามแล้วนะว่าอันไหนมากกว่า ครูโบถามน้อยกว่าแล้วค่ะ อ่า ถูกต้องค่ะ ก็ต้องเป็น แปดร้อยหกสิบสี่ เนอะที่มีค่าน้อยกว่า เพราะอะไรคะ เพราะ แปดร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมีหลักน้อยกว่านั่นเองค่ะ สังเกตง่ายๆค่ะ หนึ่งพัน ค่ะ เป็นจำนวนที่มีถึง สี่ หลักและเลข หนึ่ง ค่ะ อยู่ในหลักพันมีค่า หนึ่งพัน เลย แต่ แปดร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มีแค่ สาม หลักเท่านั้น และก็ไม่มีเลขโดดในหลักพันนะคะ เพราะฉะนั้นในหลักพันก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ค่ะ ดังนั้น หนึ่งพัน ค่ะ จึงมากกว่า แปดร้อยหกสิบสี่ ถ้าใส่เครื่องหมายจะต้องอ้าปากกว้างๆไปทางเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ อ้าปากกว้างๆไปทางเลข หนึ่งพัน นะคะ และอ่านจากซ้ายไปขวา แล้วถ้า แปดร้อยหกสิบสี่ น้อยกว่า หนึ่งพัน เราจะหันอ้าปากกว้างๆ อ่ะ ถ้า แปดร้อยหกสิบสี่ น้อยกว่า หนึ่งพัน เราจะ ตั้งเลข แปดร้อยหกสิบสี่ ไว้ทางซ้ายหรือทางขวา ใช่แล้วค่ะ เราจะต้องเอา แปดร้อยหกสิบสี่ ไว้ทางซ้ายนะคะ แล้วเอา หนึ่งพัน ไว้ทางขวาค่ะ พร้อมกับเอา เอ่อ เครื่องหมายที่อ้าปากกว้างๆไปทาง หนึ่งพัน นะคะ แล้วอ่านค่าจากซ้ายไปขวา นั่นก็คือ แปดร้อยหกสิบสี่ น้อยกว่า หนึ่งพัน นั่นเองค่ะ สรุปได้ว่าจำนวนที่มี สี่ หลักค่ะ จะมีค่ามากกว่า สาม หลักเสมอ หรือจำนวนที่มีหลักมากกว่าเนี่ย ก็จะมีค่ามากกว่าจำนวนหลักที่น้อยกว่าเสมอนั่นเองค่ะ อ่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อที่เด็กๆเนี่ยจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ หรือว่าเด็กๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ก็จะได้ทำความเข้าใจเอ่อใหม่หรือว่าทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่เด็กๆเนี่ยจะได้ทำการบ้านได้เนาะอ่ะโจทย์ค่ะเขามีอยู่ว่า เปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนค่ะ โดยเขียนแสดงจำนวนทั้งสองนะคะ ในตารางหลักเลข แล้วเขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าแสดงการเปรียบเทียบนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ มีจำนวนเท่าไหร่คะ มี เก้าสิบเอ็ด เนาะกับ สองร้อยเจ็ดสิบ ถ้าเรานำมาเขียนในตารางหลักเลขค่ะ ก็จะเป็นอ่ะเอา เก้าสิบเอ็ด ก่อน เก้า ค่ะ เลข เก้า ลงมาใส่ในหลักสิบค่ะ และเลขหนึ่ง ลงมาใส่ในหลักหน่วยเนาะอ่ะจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ก็เอาเลขสองมาใส่ในหลักร้อย เลขเจ็ดใส่ในหลักสิบ และเลขศูนย์ในหลักหน่วยค่ะ ดังนั้น เก้าสิบเอ็ด จะมากกว่าหรือน้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ คะ เก้าสิบเอ็ด มีแค่สองหลัก สองร้อยเจ็ดสิบ มีถึงสามหลัก เพราะฉะนั้น เก้าสิบเอ็ด จะต้องน้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ เราจะต้องหันเครื่องหมาย เราจะต้องหันด้านเครื่องหมายที่อ้าปากกว้างๆไปทางเลขอะไรคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ไปทางเลข สองร้อยเจ็ดสิบ นั่นเอง เวลาเราอ่านค่ะ เวลาเราอ่านเราดู เก้าสิบเอ็ด มันทำไมคะ มีแค่สองหลักมันน้อยกว่า เราก็จะต้องอ่านเป็น เก้าสิบเอ็ด น้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ หรือในทางตรงกันข้ามค่ะ ในทางตรงกันข้ามเนาะ สองร้อยเจ็ดสิบ มากกว่า เก้าสิบเอ็ด เราก็จะหันเครื่องหมายด้านอ้าปากกว้างๆไปทางเลขที่มีค่ามากกว่านั่นเองค่ะ เก่งมาก อ้าวไปดูข้อที่สองค่ะ สามร้อยสอง กับ เจ็ดสิบแปด เนาะ สามร้อยสอง กับ เจ็ดสิบแปด อ่ะ นำ สามร้อยสอง ลงมาใส่ในตารางหลักเลขของเราค่ะ สามร้อยสอง สาม อยู่ในหลักร้อย ศูนย์ในหลักสิบ และสองในหลักหน่วย ตามด้วย เจ็ด อยู่ในหลักสิบ และแปด อยู่ในหลักหน่วยค่ะ ระหว่าง สาม หลักกับ สอง หลัก สามร้อยสอง มี สาม หลัก และ เจ็ดสิบแปด มี สอง หลักเนาะ เพราะฉะนั้น สามร้อยสอง ก็จะมีค่ามากกว่า เจ็ดสิบแปด นะคะ อ่ะ ดังนั้น สามร้อยสอง มากกว่า เจ็ดสิบแปด หันเครื่องหมายด้านที่เป็นอ้าปากกว้างๆไปทางเลข สามร้อยสอง นั่นเองค่ะ และอ่านจากซ้ายไปขวาก็จะเป็น สามร้อยสอง มากกว่า เจ็ดสิบแปด และในทางตรงกันข้าม เจ็ดสิบแปด น้อยกว่า สามร้อยสอง เราจะหันเครื่องหมายด้านอ้าปากกว้างไปทาง เจ็ดสิบแปด หรือว่า สามร้อยสอง คะ อ่าหันไปทาง สามร้อยสอง เก่งมาก และเวลาอ่าน อ่านจากซ้ายไปขวาก็คือ เจ็ดสิบแปด น้อยกว่า สามร้อยสอง นั่นเองค่ะ อ่ะต่อไปค่ะเด็กๆไม่ต้องนำเลขลงมาเขียนในตารางหลักเลขแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใช้สายตาในการมองและตอบเลยค่ะว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะคะโจทย์มีอยู่ว่าเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนค่ะโดยเขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าแสดงการเปรียบเทียบนะคะข้อที่หนึ่งค่ะก็คือหกสิบแปดกับห้าร้อยอ่ะเด็กๆสังเกตค่ะหกสิบแปดมีแค่สองหลักและห้าร้อยมีถึงสามหลักเพราะฉะนั้นหกสิบแปดเขา น้อยกว่าห้าร้อยนั่นเองค่ะหันเครื่องหมายที่อ้าปากกว้างๆไปทางไหนคะไปทางหกสิบแปดหรือห้าร้อยอ่ะเก่งมากค่ะหันไปทางห้าร้อยนั่นเองค่ะและอ่านค่าพร้อมๆกันค่ะอ่านจากซ้ายไปขวาหกสิบแปดน้อยกว่าห้าร้อยนั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันอย่างเร็วๆรวดเร็วนะคะมีเลขหนึ่งร้อยเอ็ดกับเก้าค่ะหนึ่งร้อยเอ็ดมีสามหลักและเก้ามีแค่หนึ่งหลักเพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยเอ็ดมีค่ามากกว่าเก้า หันเครื่องหมายอ้าปากกว้างไปทางหนึ่งร้อยเอ็ดค่ะ ข้อสามค่ะห้าร้อยห้าสิบห้ากับห้าสิบห้า ห้าร้อยห้าสิบห้ามีสามหลักและห้าสิบห้ามีแค่สองหลัก หันเครื่องหมายอ้าปากกว้างๆไปทางห้าร้อยห้าสิบห้านั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นห้าร้อยห้าสิบห้ามากกว่าห้าสิบห้าค่ะ ส่วนข้อที่สี่ค่ะเก้าสิบห้ากับสามร้อยสี่สิบสามเอาแล้วค่ะไม่เหมือนข้อที่สองกับข้อที่สามแล้วพอข้อที่สองข้อที่สามจำนวนมากกว่าอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะแต่ข้อสี่ค่ะจำนวนน้อยกว่ามาอยู่ข้างหน้าแทนค่ะเวลาเราอ่านเราก็จะต้องเอาเลขที่ตั้งอยู่ข้างหน้าอ่านก่อนนะคะเราดูอยู่แล้วใช่ไหมเรามองออกอยู่แล้วว่าเก้าสิบห้าเนี่ยเขาน้อยกว่าเราก็ต้องอ่านน้อยกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่เราจะหันเครื่องหมายไปทางไหน ถูกต้องค่ะครูโบบอกแล้วเราจะต้องหันเครื่องหมายด้านที่อ้าปากกว้างๆไปทางเลขที่มีจำนวนมากกว่านั่นก็คือหันไปทางเลขสามร้อยสี่สิบสามค่ะเวลาอ่านก็คือเก้าสิบห้าน้อยกว่าสามร้อยสี่สิบสามนั่นเองค่ะข้อสุดท้ายค่ะแปดสิบแปดกับ หนึ่งพัน โอ้นี้ง่ายเลยใช่ไหมคะเพราะแปดสิบแปดมีแค่สองหลักและ หนึ่งพัน เนี่ยมีถึงสี่หลักด้วยกัน หันอ้าปากกว้างๆไปทาง หนึ่งพัน นั่นเองค่ะก็จะเป็น แปดสิบแปดน้อยกว่า หนึ่งพัน นั่นเองค่ะเอาละค่ะจบแล้วเรื่องที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปบ้างแล้วเดี๋ยวครูโบจะมอบหมายการบ้านให้นะคะมีอยู่สองข้อใหญ่ๆด้วยกันค่ะแต่เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปนะคะอ่ะวันนี้ค่ะเราเรียนเรื่องอะไรเราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันนะคะจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าจะมีค่ามากกว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่าเสมอค่ะและเออเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าใส่อย่างไรเติมอย่างไร ให้เด็กๆหันเครื่องหมายนะคะ ด้านที่อ้าปาก อ้าปากกว้างๆค่ะ ไปทางจำนวนเลขที่มีค่ามากกว่านะคะ แต่เวลาอ่านอ่านจากซ้ายไปขวานะ เราไม่เอ่ออ่านจากขวาไปซ้ายนะคะ อ่านจากซ้ายไปขวาและหันเอ่ออ้าปากกว้างๆไปทางค่าที่มีจำนวนเลขที่มีค่ามากกว่านะคะ แล้วเวลาอ่านค่ะ อ่านจากทางซ้ายไปขวาคืออ่านจากเลขที่เรานำมาเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วเราก็อ่านไปตามตามตามทางนะ อย่าย้อนศรนะคะ เด็กๆอ่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนนะคะ เดี๋ยวครูโบจะ เอ่อให้เด็กๆทำการบ้านสองข้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเขียนลงในสมุดคณิตศาสตร์ได้เลยนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ เขียนเลขไทยเลขอาราบิกขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย เขียนคำสั่งทำเสร็จหนึ่งข้อใหญ่แล้วขีดเส้นใต้แล้วค่อยเริ่มข้อสองใหญ่นะคะ ขีดเส้นใต้คั่นให้ครูโบด้วยว่าอันนี้จบแล้วนะคะครูโบข้อหนึ่งใหญ่ อันนี้จบแล้วนะคะครูโบข้อสองใหญ่นะคะ ครูโบจะได้รู้เนาะอ่ะเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปค่ะ ส่งมาให้ครูโบทางไลน์กลุ่มของเรานะคะ ครูโบเนี่ยรอตรวจผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ หรือถ้าเด็กๆคนไหนค่ะเอ่อตามงานเก่าๆยังไม่เสร็จยังทำไม่เสร็จนะคะ สามารถทำได้นะคะ ย้อนคลิปเก่าๆดูได้ในเอ่อช่อง YouTube ของครูโบเลยนะคะ เด็กๆสามารถดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะเอาละค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ